สำหรับพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่กำลังมองหานะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงไว้ใช้งานนะครับ ทางร้านเรามีทั้งเงินสดเงินผ่อนนะครับเนี่ยเติมสต็อกมาอีกแล้วนะครับสำหรับโรตารี่ฟาร์มเทคปีนี้นะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมตร6เมตร8 2เมตรที่2เมตร4นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่น 80 เซนนะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยมาเท่าไหร่เติมมาเท่าไหร่เติมปีนี้น่าจะประมาณ น่าจะเข้า 60 กว่าตัวแล้วนะครับประมาณ 60 ตัวแล้วเพราะว่าในเดือนนี้นะในเดือนนี้ที่เราเติมสต็อก ใครสนใจนะครับฟาร์มเทคถ้าเป็นตัวเมตร6แบบนี้นะครับเมตร8ขาดด้วยนะครับเมตร6จะอยู่ที่ราคา 51,000 บาทนะครับ ก็วางดาวเพียง 1,000 บาทนะครับ ส่งตลอดอายุสัญญาเนี่ยได้สูงสุด 4 ปีนะครับ ก็จะส่งประมาณเดือนละ 1,600 บาทเนาะไม่เกินนี้นะครับ ไม่เกิน 1,600 บาท ส่วนพวกเครื่องปลูกอ้อยนะครับ ราคาเงินสดเราจะอยู่ที่ 71,000 บาทนะครับ แต่ว่าเราสามารถลดได้นะ ถ้ามาซื้อมารับกลับเองก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 69,000นะครับ 69,000แต่ว่าถ้าจะผ่อนนะครับ ก็ วางเงินดาวประมาณ 20,000นะครับเงินดาวประมาณ 20,000 ก็ส่งงวดละ 1,000 กว่าบาทเช่นกันนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับโรตารี่นะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงหรือว่าช่วงนี้นะครับฝนตกแล้วนะครับ หางตัดหญ้า นะครับ เราก็มีสต็อกแบบล้นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของนาซานะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ขนาด 1 เมตรนะครับ1เมตร20นะครับ1เมตร40นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหางตัดหญ้านะครับ ใส่รถรุ่น M นะครับ ของเราจะไม่มีนะครับ หางตัดหญ้าขนาด 1 เมตรนะครับ ราคาแนะนำเริ่มต้นเพียง 24,500 นะครับ ก็จะเป็นของสยามนะครับ ส่วนถ้าเป็น1เมตร20ใส่กับพวกรถ 3640 นะครับ มันจะอยู่ที่ราคา 26,500 บาทนะครับ ส่วนถ้าเมตร40นะครับ ก็จะไปใส่กับพวก 50 นะครับ พวก 50 พวก 45 47 นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เนี่ยโรตารี่เข้าร่องอ้อยนะครับ 80 เซนก็เริ่มต้นที่ 38,000นะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับ แนะนำอุปกรณ์ต่อพ่วงมีหลากหลายเลยหรือว่า พวกชุดของผานพวนนะครับผานพวนใบ22 นิ้วราคาจะอยู่ที่เริ่มต้นนะครับ อยู่ที่ 35,900 นะครับ 35,900 นะครับมา อุปกรณ์ต่อพ่วงพวก ชุด ขุดมันนะครับ ชุดขุดมันมาตามมานะครับ ชุดขุดมันนะครับ ราคาก็จะเริ่มต้นที่ 12,500 นะครับ จะเป็นของปอเสรีโชคชัยนะครับใครอยากผ่อนอยากดาวนะครับ ก็สามารถทำผ่อน ดาวผ่านสินเชื่อได้นะครับ ของเราส่งเป็นรายเดือนนะครับ แต่ว่าเงื่อนไขนะครับ คือไม่ติดเครดิตบูโรนะครับ ไม่เคยมีประวัตินะครับ เสียในเรื่องของการเงินนะครับ แฟนค้ำผัวผัวค้ำแฟนก็ได้นะครับ นะครับ หรือว่านี่ครับ นี่เลยนะครับ ยกร่องที่ขายดีนะครับ ก็จะเป็นยกร่องของปอเสรีโชคชัยนะครับ ราคารอบนี้ขยับขึ้นมาที่ 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาทก็คือ ลูกปืนใหญ่โครงใหญ่โครงเมตร80แล้วเหล็กเขาหนานะครับ บางคนเอาไปทำ ripper ที่หลังได้นะครับมาของนาซา ripper นาซา21,500ไหม
ใช่ค่ะ
21,500 บาทนะครับ เป็น ripper นะครับ เป็น ripper ของนาซานะครับเนี่ยก็หนาเหมือนกันสี่ขานะครับ หรือว่าจะเป็น ripper พร้อมกับถังปุ๋ย อ่ะตัวนี้ก็จะอยู่ที่35,000นะครับ ใครเงินไม่พอดาวน์ได้ผ่อนได้นะครับ ถ้าเราวางดาวน์เยอะนะครับ เราก็จะได้ผ่อนน้อยงวดมันก็จะน้อยนะครับ ของช่างหนึ่ง ช่างหนึ่งก็จะอยู่ที่18,500ครับ เป็นหางยกร่องนะครับ ก็พาแนะนำกันแต่ละยี่ห้อนะครับ ส่วนหางบุกเบิกนะครับใบ26นิ้วนะครับ ราคาของตัวนี้ก็ จะอยู่ที่เท่าไหร่นะ
40,000เอ้ย52,000
52,000 บาทนะครับ52,000แต่ว่าถ้าเป็นผานบุกเบิกนะครับ ตัวนี้เป็นผาน3ตัวนี้จะอยู่ที่38,000นะ38,000ผาน สามใบ20นะครับ ผานสี่ ผานสี่ ผานสี่ก็จะอยู่ที่42,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ มีหลายรายการเลยอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือว่าจะเป็นโรตารี่มือสองนะครับ อันนี้จะไม่สามารถผ่อนได้นะครับ เป็นเงินสดนะครับโรตารี่มือสองแนะนำมาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่อพ่วงที่นี่ครับ เยอะแยะเลยครับเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ก็จะอยู่ที่46,000นะครับ46,000ก็จะเป็นขึ้น DC 93 DC 70ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหญ่ขึ้น108นะครับ ก็จะอยู่ที่58,000 บาท เอาประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับร้านณัฐแทรกเตอร์เรานะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 นะครับ เรายังมีรถแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงอีกมากมายนะครับ ไม่น้อยกว่า 200 รายการนะครับสำหรับสินค้าและอุปกรณ์ที่ร้านของเรานะครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ